สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับในที่สุดแล้วคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ภายในชื่อของรัฐบาลยิ่งลักษณ์3นั้นก็ปรากฏโฉมหน้าออกมาแล้วนะครับใครนั่งกระทรวงไหนอย่างไรก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันไปแล้วแต่ตอนนี้จะวิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็คงจะเร็วเกินไปนะครับก็คงต้องรอให้ รัฐมนตรีป้ายแดงทั้งหลายได้มีการพิสูจน์ฝีมือกันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์3จะต้องเจอกับมรสุมทางการเมืองนับจากนี้ไป หลายเรื่องทีเดียวที่รออยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมพลคนไม่เอาทักษิณที่มีการชุมนุมทางการเมืองที่สนามม้านางเลิ้งเมื่อวานที่ผ่านมานั้นในนามของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามนำโดยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นั้นก็มีการเคลื่อนไหวกันมาเมื่อวานนี้นะครับเป็นการมีการวิเคราะห์กันเหมือนกันว่าการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าเป็นการขอฉันทามติในการที่จะไล่รัฐบาลชุดนี้นะครับใน3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่มีการปล่อยให้มีการจับจ้วงสถาบันเรื่องที่2ก็คือการที่รัฐบาลชุดนี้เป็นหุ่นเชิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ3ประเด็นนี้จะสามารถที่จะล้มรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าม็อบทางการเมืองที่จะมีความพยายามในการที่จะขับไล่รัฐบาลนั้นจะสามารถประสบความสำเร็จและล้มรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญครับ ครับและแขกรับเชิญที่จะมาร่วมกันวิเคราะห์ม็อบทางการเมืองที่มีการชุมนุมกันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับจะสามารถที่จะล้มรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไรนะครับแม้ว่าโฉมหน้าของครม.รัฐบาลยิ่งลักษณ์3นั้นจะปรากฏออกมาแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปนะครับกระแสทางการเมืองมรสุมทางการเมืองนั้นก็จะมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะมากเช่นเดียวกันนะครับแขกรับเชิญที่เราร่วมพูดคุยในคืนนี้นะครับอาจารย์วรพลพรหมิกบุตรนะครับอาจารย์ประจำสังคมคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
และท่านผู้ชมสามารถที่จะ โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับในรายการของเราคืนนี้นะครับมาร่วมกันวิเคราะห์และฟันธงร่วมกันนะครับว่าม็อบทางการเมืองที่มีการชุมนุมกันเมื่อวานนี้นะครับโดยเหตุผล3เรื่องนั้นก็คือเรื่องของการที่มีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องที่2ก็คือเรื่องการที่รัฐบาลชุดนี้เป็นหุ่นเชิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้น3ประเด็นที่เป็นข้อกล่าวหาของรัฐบาลชุดนี้สุดท้ายแล้วกลุ่มพิทักษ์สยามหรือว่าองค์กรพิทักษ์สยามนั้นจะสามารถที่จะล้มรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไรนะครับเบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อไหนหรือว่ากลุ่มไหนสีไหนสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับ02 275 4225 02 275 4225 แล้วก็ SMS 1001 นะครับก็จะมีเจ้าที่ที่จะรับโทรศัพท์ท่านผู้ชมด้วยเช่นกันนะครับอาจารย์วิเคราะห์อย่างไรครับองค์การพิทักษ์สยามสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่า กลุ่มนี้มีเหตุผลพอหรือยังกับการที่จะล้มรัฐบาลหรือไล่รัฐบาลนะครับหรือว่าความเป็นมาของกลุ่มนี้เป็นอย่างไรหรือวิเคราะห์การชุมนุมเมื่อวานนี้อย่างไรอาจารย์
ครับ เหตุผลนะครับมี2ส่วนนะครับ
ครับ
เหตุผลส่วนแรกเนี่ยคือเหตุผลลึกๆที่เขาไม่ประกาศ นะครับไม่แถลงของกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่เรียกกันว่าองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ลึกๆเขามีเหตุผลอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งเขาไม่ประกาศเหตุผลนั้นก็คือว่าความพยายามที่จะปกป้องรักษาผลประโยชน์ นะฮะของกลุ่มอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง กลุ่มนี้
ครับ
ซึ่งเขาไม่ประกาศคือไม่มีม็อบตรงไหนที่ออกมาต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองแล้วบอกว่าต้องการรักษาผลประโยชน์ตัวเองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะบอกอย่างที่เราได้ยินนะครับทำเพื่อคนอื่นทำเพื่ออย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เหตุผลที่ประกาศ3เหตุผลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปล่อยให้มีการจาบจ้วง
ครับ
เรื่อง เป็นหุ่นเชิดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย3เหตุผลนี้เนี่ย ถึงวันนี้แล้วเนี่ยโดยข้อเท็จจริง มันน้ำหนักเบาบางไปเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็จะไม่มีพลังอะไรมากนักนะครับ
ครับ
แต่เหตุผลที่จะผลักดันกลุ่มนี้ ให้ทำต่อให้ถึงที่สุดให้ล้มให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้ได้เนี่ยคือเหตุผลที่เขาไม่ได้ประกาศก็คือเรื่องการรักษา
อืม
สถานะผลประโยชน์อำนาจดั้งเดิมของกลุ่ม
ครับ
ที่ว่านี้นะฮะที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มที่ว่านี้
ครับ อาจารย์คิดว่า กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังองค์การพิทักษ์สยามเนี่ย
ครับ
จะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรครับ
อันที่หนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือพวกกลุ่มทุน นะฮะกลุ่มทุนที่ได้สัมปทานหรือว่าได้ เส้นสายอุปถัมภ์พิเศษจากการเมืองดั้งเดิม นะครับการเมืองดั้งเดิมก็ว่าไปแล้วก็ตั้งแต่การเมืองสมัยรัฐประหาร19เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มทุนเป็นกลุ่มนายทุนนะฮะ ส่วนที่สองนะฮะกลุ่มทหารเก่า ที่เคยร่วมงานร่วมมือกันแล้วก็ได้ผลประโยชน์ ซึ่งกันและกันนะครับกับกลุ่มทุนพวกนี้
ครับ ครับ
ซึ่งทหารเก่าเหล่านี้เนี่ยบางท่านบางส่วนก็เสียชีวิตไปแล้ว บางส่วนยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ ในขณะที่ท่านเหล่านั้นเนี่ยเกษียณอายุก่อนเกษียณอายุนะฮะ
ครับ
ก็ได้เปิดเวทีเส้นสายอุปถัมภ์ให้กับกลุ่มทุนอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อเกษียณอายุก็มีพื้นที่ ของตนเองคือไม่มีตำแหน่งราชการแล้วแต่มีพื้นที่เช่นเป็นตำแหน่งการเมืองบ้างหรือตำแหน่งในระบบธุรกิจต่างๆบ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งที่น่าสนใจนะครับกลุ่มนึงเนี่ยจะยึดโยงอยู่กับสนามม้าด้วย
ครับ ครับ ครับแต่ว่าถ้าดูจาก
นะครับ
เขาเรียกบารมีของเสี่ยอ้ายเนี่ย จะสามารถที่จะ เชื้อเชิญหรือสามารถที่จะมีพลังพอในการที่จะดึงกองทัพเข้ามามีส่วนร่วมกับเงื่อนไข3ข้อนี้ไหมครับว่าเรื่องของการจาบจ้วงสถาบันเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องการเป็นหุ่นเชิดทั้ง3ประเด็นนี้เนี่ยเสี่ยอ้ายเอง
โดยลำพัง
มีอำนาจพอที่จะดึงกองทัพมาเป็น มาเป็นพวกแล้วก็นำไปสู่การที่จะยึดอำนาจหรือ ปฏิวัติรัฐประหารมีบารมีพอขนาดนั้นไหมครับ
คือคำถามนี้คุณจอมที่คุณจอมถามอาจจะด้วยเหตุที่ว่าทางเสอ้ายขออนุญาตใช้คำเรียกอย่างนี้นะครับ
ครับฮะ
ท่านก็ประกาศเองครับว่าเชื้อเชิญต้องการให้มีการรัฐประหารนะฮะ
ใช่ครับ
โดยลำพังตัวของพลเอก บุญเลิศ
บุญเลิศครับ
นะฮะไม่มีบารมีนั้น นะฮะโดยลำพังนะฮะโดยลำพังไม่ว่าจะเป็นสถานะการงานปัจจุบันหรือว่าสายสัมพันธ์ดั้งเดิมที่มีอยู่กับบรรดาผู้นำเหล่าทัพไม่มีแต่ว่า
ครับ
ถ้าพูดถึงกลุ่มบุคคลอื่นๆซึ่งเป็นอดีตนายทหารเก่าๆนะฮะ
อืม ครับ
ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มนี้หรือสนับสนุนกลุ่มนี้เนี่ยที่ยังมีบารมีอยู่เนี่ย
อืม
มีแต่ว่าบารมีนั้นเนี่ยจะมากพอที่จะ
ครับ
ไป ผมไม่อยากใช้คำว่าเชื้อเชิญนะเพราะเชื้อเชิญเนี่ยทหารปัจจุบันที่เป็นผู้นำเหล่าทัพเนี่ยคงไม่อยากจะออกมานะฮะ
อืม อืม ครับ
ต้องแกบังคับออกมา
อืมครับ
จะได้หรือไม่เนี่ยอันนี้
แต่ว่าถ้าคนที่อยู่เบื้องหลัง พลเอกบุญเลิศจะสามารถมีบารมีพอที่จะ ดึงทหารออกมาไหมฮะถ้าวิเคราะห์อย่างนั้น
มีบางคนที่ ผมคิดว่ามีบารมี
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยสนับสนุนนะไม่ใช่นะครับคือผมเนี่ยไม่เห็นด้วยนะแต่ว่ามีบางคนที่มีบารมี
ใช่ครับ ครับ
นะฮะเหมือนกับอย่างนี้ฮะเหมือนกับ ในช่วงก่อนที่จะรัฐประหาร 2549 เนี่ยนะฮะถ้าโดยลำพังบารมีของ หัวหน้าคณะรัฐประหารในขณะนั้นเนี่ยพลเอกสนธิเนี่ย
ครับ
บารมีโดยลำพังเนี่ย ไม่มีถึงขั้นนั้นหรอก แต่มีบารมีของคนอื่น
ครับ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเก่าบ้างหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงทหารซึ่งทหารเกรงใจหรือแม้แต่หวาดกลัว
ครับ
นะอันนั้นมีส่งผ่านบารมีแบบนี้
ครับ
สภาพการก็ยังจะไม่เปลี่ยนสภาพการนี้ยังไม่เปลี่ยน
ครับครับทีนี้ถ้าวิเคราะห์องค์การพิทักษ์สยามซึ่งจะพร้อมมีเสี่ยอ้ายเป็นผู้นำเนี่ยนะครับในการออกมาล้มรัฐบาลนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในยุคของ
ครับ
คุณสนธิลิ้มทองกุล
ฮะ
โอกาสที่เสี่ยอ้ายจะ จุดมวลชนให้มีการชุมนุมกันและสามารถที่จะล้มรัฐบาลเหมือนกรณีที่พันธมิตรเคยทำสำเร็จมาแล้วเนี่ย
ครับ
เปรียบเทียบแล้วจะมีโอกาสไปถึงขั้นนั้นไหมครับ
พลังของม็อบชุดนี้ไม่มีทาง โดยพลังม็อบชุดนี้นะฮะแต่ว่าการจะล้มรัฐบาลคืออย่างนี้เราดูอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแรงจูงใจหรือวัตถุประสงค์ของม็อบกลุ่มนี้แน่นอนชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
เพ ราะอะไรถึงไม่ครับ ใช่ฮะ
นะฮะแล้วแถมยัง กล้าที่จะประกาศว่าแม้แต่รัฐประหาร ก็ยังยินดีที่จะ
ครับ
ให้เกิดการรัฐประหารนะถ้าตามข่าวนะตามข่าวเป็นอย่างนั้นก็
ครับ
โอ้แสดงมีความมุ่งมั่นมากเพราะว่าการรัฐประหารเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะฮะแต่สามารถที่จะประกาศได้ว่า ถ้าจะจำเป็นต้องรัฐประหารก็ทำนะฮะก็ทำแล้วนะฮะพูดลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าแรงจูงใจเนี่ยมีแล้วก็เป็นแรงจูงใจแรงกล้าต้องการล้มให้ได้นะฮะทีนี้
คือถ้าทำได้ก็ทำแล้ว ครับ ครับ อืม
องค์ประกอบของกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นองค์ประกอบเดิม เป็นองค์ประกอบเดิมแต่เป็นองค์ประกอบที่อ่อนแอลงไปเยอะ
ครับ
นะอ่อนแอลงไปเยอะ ถ้าเทียบกับทางพันธมิตรนะฮะขณะนั้นนะครับมีทางสื่อมวลชนกลุ่มสื่อมวลชนก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุล
อืม ครับ
นะฮะทางด้านทหารเก่าแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวมวลชนด้วยก็พลตรีจำลอง
ครับ
นะฮะทางด้านแรงงานก็มีคุณสมศักดิ์โกไสยสุข
ครับ
นะฮะทางด้าน NGO มีหลายคนเลย
อืม
นะรวมทั้งอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เป็นนักวิชาการเป็น
ครับ
NGO นะ ก็ผนึกกำลังกันตอนนั้นยังใหม่สดอยู่
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ว่า บุคคลที่เราเห็นหน้าเห็นตากันตอนที่แถลงข่าวเป็นองค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มบุคคลที่ยึดโยงกับกลุ่มคนเหล่านี้แต่ในขณะนั้นเนี่ย
ฮะ
เป็นผู้ใหญ่มีบารมีกว่า
ครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลัง
อืม
ไม่ออกตัวยังไม่ออกหน้านะฮะบางท่านออกหน้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถูก
ครับ
ยังไม่ได้บาดเจ็บในทางคดีผมยกตัวอย่างนะฮะพลเอกปฐมพงศ์เกษรสุขเนี่ยท่านก็เคยร่วมกับพันธมิตรมาชัดเจน
ครับ ครับ
ท่านประสงค์สุนสิริท่านก็สนับสนุนพันธมิตรมาก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มีความแตกต่าง
อืม
ว่าคนที่ใหม่สดมีพลังวังชามากคนรุ่นกลางคน
ครับ
ยังไม่ถึง60มากลางคนมาจนถึงละอ่อนเลยนะฮะยังหนุ่มยังแน่นเลยคุณสุริยสัยขณะนี้เนี่ยตกเป็นจำเลยไม่ใช่เฉพาะจำเลยสังคมนะฮะเป็นจำเลยทางคดีการเมืองไปหลายคดี
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้มันชี้เหมือนกันว่าทางฝ่ายที่ต้องการที่จะล้ม รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
คือเหลือทางเลือกน้อยแล้วต้องเอาคนอายุมากๆออกมาแต่คนอายุมากพวกนี้เป็นคนที่มีบารมี
เอาคนหน้าใหม่ๆออกมาเพราะว่า
ไม่ใช่หน้าใหม่
อ๋อนี่ไม่หน้าใหม่นะฮะ
ไม่ใช่หน้าใหม่
แต่ว่าคนเก่าๆในยุคของพันธมิตรอันนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่าช้ำไปแล้วเหมือนกันถูกไหมฮะ
ช้ำแล้วออกมาถ้าออกมาได้ก็คงออกมาแล้วแต่ว่าไม่สามารถจะออกมาได้เพราะว่าจะโดนคดี
แต่ว่าก็ยังคงเป็นแนวร่วมสำคัญในการที่จะผลักดันเพราะงั้นโอกาสที่จะรวมพลังกันกลุ่มต่างๆรวมทั้งมวลชนของประชาธิปัตย์ด้วยในอนาคตเนี่ยฮะถ้าเกิดว่ามีการจัดขบวนกันดีๆและสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะมีการรวมตัวกันแล้วก็
เป็นแนวร่วม ครับ
มีการบันไดต่อไปก็คือการมา ไล่รัฐบาลโดยการปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
โอกาสที่จะนำไปสู่การ
อันอย่างนี้ดูนี้นะครับว่า
ครับ
เราพูดถึงตัวบุคคลแต่ว่าตัวข้อมูล เราต้องพูดถึงข้อมูลด้วย
ครับ
ข้อมูลในขณะนั้นก็ใหม่สดนะฮะ
ฮะ
ทาง ASTV ทางผู้จัดการตี หัวข่าวยังไงเนี่ยตอนนั้นคนยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ยังไม่รู้จริงหรือเท็จแต่ว่าเชื่อคล้อยตามความสามารถในการเขียนข่าวในการปราศัยของนักสื่อสารมวลชนแต่ขณะนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันปรากฏออกมา มากมายแล้วว่าหลายเรื่องเป็นข้อมูลที่กุขึ้นมาเอง หลายเรื่องเป็นเรื่องของการใส่ความข้างเดียวแล้วก็ไม่ต้องการพิสูจน์ข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้เนี่ยแม้แต่คำพิพากษาของศาลนะฮะก็
ครับ
เคยลงโทษคุณสนธิลิ้มทองกุลในประเด็นอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
มีแต่เปิดประเด็นขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจจะพิสูจน์ความจริงก็เป็นการหมิ่นประมาท
อืม
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหมิ่นประมาทคุณทักษิณนะฮะ
ครับ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ไม่ใช่เฉพาะบุคคลละข่าวสารข้อมูลที่จะเอามาจูงใจคนให้เข้าไปร่วมเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มวลชนที่เคยมีจำนวนมากๆที่ไปร่วมพันธมิตรในยุคที่ยังใหม่สดอยู่เนี่ยนะฮะจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ร่วมแล้ว เขาไม่ร่วมเพราะว่า
ครับ
เขาได้ข้อมูล อีกแบบหนึ่งชัดเจนแล้วนะฮะอันนี้หมายถึงว่ามวลชนที่สุจริตใจคือในขณะนั้นไปร่วมกับกลุ่มพันธมิตรด้วยความสุจริตใจเลยคือคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคิดว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณสนธิพูดสิ่งที่คุณสนธิกล่าวโจมตีคนอื่นเนี่ยคิดว่าเป็นความจริงแบบนั้นทั้งหมดแต่ว่ามาทราบทีหลังว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะฮะพวกนี้ก็จะไม่เข้ามาเป็นมวลชนให้กับ
อืมครับ อืม
องค์กรนี้ละ
อืมครับแต่ถ้าดูจากน้ำหนักของข้อกล่าวหาทั้ง3ข้ออาจารย์คิดว่ามีน้ำหนักพอที่จะทำให้เกิดมวลชนมาเห็นด้วยและนำไปสู่การรวมตัวกันเพื่อล้มรัฐบาลมีเป็นไปได้ไหมครับประเด็น
ไม่มีครับ มวลชนกลุ่มที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ต้อง หักออกไปแล้วออกไปจากพันธมิตรแล้วไม่เขาไม่มาด้วยเหตุ3ข้อนี่หรอกครับเพราะว่า3ข้อนี้เป็นเรื่องเดิม
อ่า ครับ อืม
เป็นการกล่าวหาด้วย ประเด็นเดิมซึ่งมีการพิสูจน์กันมาแล้วในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เอาง่ายๆว่าเป็นเรื่องที่มันไม่มีน้ำหนักพอ
ครับ อืม
บางเรื่องเช่นบอกว่าจับจ้วง
อือฮึ
เบื้องสูงเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลายเรื่องก็มีการดำเนินการกันอยู่
อา
ที่จะดำเนินทางกฎหมายนะฮะหลายเรื่องก็มีการปรามกันอยู่แล้วก็ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็เบาบางลงไป
ครับ ครับ อืมอือฮึ
มากแล้วนะฮะ เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน โดยทั่วๆไปไม่มีนะฮะแต่ว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งแหละที่จะในที่สุดแล้วจะถูกนำมายกครับเรื่องนโยบายข้าวจำนำข้าวอันนี้จะ
รับจำนำข้าว อา ครับครับ
ถูกยกขึ้นมาแหละนะฮะแต่ว่าจะยกขึ้นมาแล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่จะต้องทำความเข้าใจกันละว่านโยบายนี้เนี่ย
อา ครับ
มันมีการคอร์รัปชันกัน
ครับ
จริงหรือเปล่าแล้วคอร์รัปชันกันอย่างไรหรือไม่มีเป็นเพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่ว่า เหมือนกับการหาผลประโยชน์เข้าพกเข้าห่อของกลุ่มตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าทางรัฐบาลเขาก็ดูแลอยู่ไม่
ครับ อา ครับ
ให้มีการคอร์รัปชันแบบนั้นนะฮะ
ครับ อย่างประเด็นหุ่นเชิด รัฐบาลนี้เป็นหุ่นเชิดของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการ
หุ่นเชิดเนี่ยนะฮะ
ทำให้เกิดความเสียหายในเชิงการบริหารประเทศอะไรไหมฮะหรือ
ตรงนี้มันจะคืออย่างนี้ฮะ คือมันจะกลับเป็นตรงกันข้าม คือประชาชนจำนวนมากที่สนใจติดตามการเมืองนะฮะ
ครับ
พอฟังอย่างนี้ก็ดีสิ คือเขายังรู้สึกว่าคุณทักษิณเนี่ย ยังเป็นห่วงเป็นใยประเทศอยู่
อา
นะฮะ
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะเขาจะแต่ส่วนที่เกลียดคุณทักษิณแน่นอนแหละก็จะเอาประเด็นนี้ขึ้นมากล่าวโจมตีคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ว่า เป็นไม่มีภาวะผู้นำแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคำว่าการเป็นหุ่นเชิดเนี่ยมันเป็นคำในเชิงการโฆษณาทำให้มันหวือหวาแต่ว่าการรับคำแนะนำ
อืม อืม ครับ
ผมยกอย่างนี้นะฮะ
ครับ
สมมุติว่ารัฐบาลชุดนี้จะรับคำแนะนำ จากคุณทักษิณหรือแม้แต่จากคุณอภิสิทธิ์นะ
ครับ
ก็ได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะฮะแต่รับมาแล้วจะทำหรือไม่ทำ
ครับ อา
อันนี้เป็นอยู่ในอำนาจอยู่ในดุลพินิจไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ อืม
นะฮะยกเว้นว่าจะมีการหาเรื่องกันต่อว่าการที่ไปรับคำแนะนำมาแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องขาดคุณสมบัติ ซึ่งอันนี้ผมก็ กำลังดูข้อกฎหมายอยู่นะ
ใช่ครับ
กำลังดูอยู่นะว่า
ครับ
ก็น่าจะต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่า คำว่าหุ่นเชิดมันก็เป็นคำเป็นคำเหมือนกับเป็นคำในวงการสื่อมวลชนทั่วไปนะมันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายนะ
ครับ ครับ ครับทีนี้ถ้าให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ดูถ้าอย่างนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์3จะรับมือกับม็อบต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างไรหรือว่าจะเรียกว่าเป็นบันได5ขั้น7ขั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะล้มรัฐบาลจะรับมืออย่างไรเพราะนับจากนี้ไปนั้นก็จะมีกลุ่มอื่นๆด้วยเหมือนกันนะฮะทางประชาธิปัตย์เองในส่วนของในสภาก็เตรียมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครับ ครับ
นอกสภาก็ไม่รู้ว่าจะมีม็อบอะไรมาอีกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ฮึ่มๆว่าจะมากันเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ มวลชนคนเสื้อแดงตอนนี้ก็อาจจะมีความระหองระแหงอาจจะน้อยใจทางรัฐบาลอยู่เหมือนกันกรณีที่ไม่แต่งตั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นรัฐมนตรีสักทีอันนี้ก็จะมีความขัดแย้งกันอยู่หรือแม้แต่ในพรรคเพื่อไทยเองการปรับครม.ครั้งนี้ก็อาจจะมีแรงกระเพื่อมเหมือนกัน อาจารย์มองว่ามรสุมทางการเมืองทั้งในและนอกที่จะมีต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์3เนี่ยจะรุนแรงไหมครับ
ไม่น่าจะรู้เอางี้การปรับครม.เนี่ยนะฮะ มันมีผล เอาในทางบวกนะในทางบวกก็คือ
ครับ
ทำให้มองไปในจุดที่ประสิทธิภาพนะฮะจะต้องปรับปรุงในส่วนที่จะสร้างประสิทธิภาพอันที่สองจริงปรับครม.เนี่ยนะฮะบางท่านมองว่ามันทำให้นโยบายไม่ต่อเนื่องไม่ใช่นโยบายต่อเนื่องแต่ปรับครม.เนี่ยทำให้เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมเรื่องโอกาสในการทุจริตคอร์รัปชัน
ตัดได้เหรอในเมื่อรัฐมนตรีก็ยังไม่ปรับนะฮะรัฐมนตรีจำนำข้าวก็ยังเป็นคนเดิมนะ
ได้ ไม่ผมไม่ได้หมายว่าคือจุดที่อาจจะมีส่วนล่อแหลมจุดที่อาจจะมีข้อครหาจุดที่ทางพรรคฝ่ายค้านอาจจะมุ่งที่จะเล่นงานอันนี้นะอาจจะช่วยได้ในแง่ที่ว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยประเด็นสำคัญก็คงประเด็นหนึ่งนะฮะคงเรื่องคอร์รัปชันแล้วต้องเป็นคอร์รัปชันระดับสูงนะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไป
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
จับได้ว่าพ่อค้าจำนำข้าวฮั้วกับนายทุนตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่นะฮะต้องเป็นระดับสูงอย่างเงี้ยจะช่วยได้ในแง่ที่ว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันไม่ให้มีการคอร์รัปชันระดับสูงเพราะเขากำลังจะไม่ปราบปรามเรื่องคอร์รัปชันกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นปรับครม.เนี่ยช่วยตรงนี้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็จะทำให้
ครับ ครับ ครับ
แนวทางในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องมาปรับข้อมูลตัวเองอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็เป็นผลดีอยู่ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
เรื่องเพิ่มประสิทธิภาพเราก็ต้องรอดูต่อนะฮะว่ารัฐมนตรีใหม่
ครับ
มาทำแล้วมีประสิทธิภาพดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าประเด็น
เรื่องของความขัดแย้งภายในพรรค
เรื่องที่ว่า ความขัดแย้งภายในพรรคการเมืองผมว่า
เรื่องของคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทย
ผมไป
ครับ
ก้าวล่วงเขาลำบากเพราะผมไม่รู้ไม่มีความ ไม่มีเจตนาที่จะไป ลงไปศึกษารายละเอียดการบริหารภายในของเขา
ครับ อาจารย์คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยมีแรงกระเพื่อมบ้างมีคนที่ถูกหลุดไปจากตำแหน่ง
ครับ
หรือแม้คนที่ไม่รู้มาจากไหนก็มานั่งในกระทรวงบางกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วจะสามารถราบรื่นไหมฮะหรือยังคงมีแรงที่จะกระแสคัดค้านอยู่ต่อไปอีกหรือหลังจากนี้
ครับ คือ ในช่วงที่ปรับครม.ครั้งก่อน
ครับ
นะหรือแม้แต่ช่วงที่ตั้งครม.ชุดแรกเลยนะฮะแรงเพื่อแบบนี้ก็มี แล้วก็2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นฝีมือในการบริหารของทีมอาจจะเป็นทีม brainstorm ทีมมันสมองของพรรคการเมืองพรรคนี้นะฮะ
ครับ
ว่าเขาดูแลได้อธิบายกันได้ประคับประคองกันได้แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องไม่ได้เป็นปัญหาที่เป็นวิกฤตเลยเป็นปัญหาธรรมชาติของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเราเห็นมา 2ครั้งฝีมือตรงนี้เพราะงั้นครั้งนี้ผมก็คิดว่า
ครับ ครับ
ฝีมือแบบนั้นยังคงมีอยู่แหละ
ครับ
นะฮะยังคงมีอยู่ที่จะดูแลไม่ให้มันกระเพื่อมมากนักนะฮะ
ครับ ทีนี้ในส่วนของนปช.หรือคนเสื้อแดงนะฮะพอมีองค์การพิทักษ์สยามเกิดมาเคลื่อนไหวแล้วก็มีการพยายามที่จะเข้ามาไล่รัฐบาลเนี่ยคิดว่า นปช.เองควรจะมียุทธศาสตร์อะไรออกมาไหมครับหรือว่านั่งดูอย่างเดียวหรือความเป็นเอกภาพของนปช.กับรัฐบาลครม.3เนี่ยนะฮะจะเป็นเอกภาพที่จะยังคงให้การช่วยเหลือหรือว่าออกมาทำอะไรอีกไหมฮะ
คือ คนเสื้อแดงที่เป็นนปชเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ยังมีความหนักแน่นที่จะสนับสนุนรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
ต่อไปเพราะว่าเขาถ้าว่าไปแล้วพูดแบบรวมๆก็คือเขาเป็นคนเลือกสสพรรคนี้
ครับ
กันขึ้นมาจนจัดตั้งรัฐบาลได้นะฮะ พอมาพิจารณาประเด็นที่จะมีองค์กรนี้ขึ้นมานะฮะทีนี้คนเสื้อแดงนปชจะวางตัวอย่างไร
ครับ
ผมคิดว่านี่อันนี้ความเห็นผมนะฮะไม่จำเป็นต้องไปเห็นด้วยนปชไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะแต่ความคิดผมคิดว่าคนเสื้อแดงนปชเนี่ย
ควร อ่ะฮะ ครับ
ก็ควรจะทำความเข้าใจข้อเท็จจริงเหล่านี้ว่าวาระในการล้มรัฐบาลวาระเนี้ย ไม่ใช่วาระของมวลชนเสื้อแดง เป็นวาระของมวลชนกลุ่มนี้ปล่อยให้เขาทำของเขาไปนะฮะ
ครับ
ที่ทำเข้าไปเนี่ย
ไม่ควรออกมาตอบโต้หรือออกมา คัดค้านหรืออะไรเลยใช่ไหมฮะ
ควรจะหลีกเลี่ยงการคัดค้านเพราะว่าขณะนี้ทางกลุ่มเนี้ยกลุ่ม พลเอกบุญเลิศผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
ยังคงใช้สิทธิการชุมนุมตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอยู่
ครับ
นะฮะ ถึงแม้ว่าทางคนเสื้อแดงนปชไม่สนับสนุน ก็ไม่ต้องไปคัดค้านไม่ต้องไปห้ามปรามเขาให้เขาอยู่นะฮะแล้วก็วาระในการที่จะยกระดับคือผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีการยกระดับ
อืม ครับ อืม
การชุมนุม
ครับ
นะฮะคนเสื้อแดงก็ อย่าไป กระโดดเข้าไปร่วมวงตีกับเขาด้วยเพราะว่า
ไม่ต้องเอาม็อบมาชน
อันนั้นจะเป็นการทำลาย
ครับ
รัฐบาลที่ตนเองเลือก
ครับครับ
นะฮะ ผมคิดว่า
แต่ในกรณีของคุณจตุพรที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอันนี้คิดว่าจะทำให้คนเสื้อแดงเอง
ครับ
ยังคงสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ไหมฮะหรือว่า
ยังคงสนับสนุนก็คุณจตุพรเองก็ยังสนับสนุนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อยู่
อันนี้ก็น่าจะไม่เป็นปัญหาระหว่างคนเสื้อแดงกับทางรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
มีคำถามเข้ามาเหมือนกันนะครับการชุมนุมเมื่อวานนี้ประกาศว่าจะล้มรัฐบาลจะสามารถแจ้งความเป็นกบฏได้หรือไม่ <laughs> อันนี้
<laughs> จะล้มคืออยู่ที่ว่าการล้มรัฐบาลเนี่ยเขา
จะ ครับ
ถึงขั้นที่ซ่องสุมอาวุธซ่องสุมกำลังหรือว่าไปเชื้อเชิญแต่ตรงเชื้อเชิญให้ทำรัฐประหารเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีเส้นคลุมเครืออยู่นะฮะว่าเขาแค่พูด
ครับ อืม ครับ ครับ
ยังไม่ได้เป็นจริงเป็นจังนะฮะเพราะงั้นยังไม่จำเป็นจะต้องไปรีบร้อนแบบนั้น
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่เห็นด้วยนะฮะกับ การชุมนุมเพราะว่าประเทศไทยกำลังเป็นไปด้วยดีแล้วก็มีคำถามหนึ่งที่อาจารย์ตอบไปแล้วก็คือว่ากลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามเป็นใครมีใครอยู่เบื้องหลังอันนี้อาจารย์ก็ออกอธิบายไปแล้วสรุปอีกทีอาจารย์ว่าถ้าจะฟันธงไปเลยว่าตกลงกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามจะสามารถล้มรัฐบาลได้หรือไม่ได้อาจารย์คิดว่าวิเคราะห์แล้ว
กลุ่มนี้ล้มไม่ได้แต่นะฮะแต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการยกระดับการชุมนุมมากขึ้นแล้วสิ่งที่จะล้มรัฐบาลนะสิ่งที่ล้มรัฐบาลได้นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ตัวกลุ่มนี้หรอกแต่จะเป็นพลังอื่นที่จะมาเสริม
พลังอื่
ซึ่งอันนั้นจะมีปรากฏ
นนี่คือพลังของอะไรฮะอาจารย์
แยกเป็นสองส่วนนะฮะ
ฮะ
พลังแบบที่ไม่ใช้กำลังทางกายภาพนะฮะอันที่หนึ่งนะฮะ ก็คือบรรดาองค์กรตามรัฐธรรมนูญ 50 นะฮะที่จะล้มได้
อ๋อครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยสวกลุ่มสวที่มาจากการแต่งตั้ง
ครับ
ซึ่งก็แสดงตนชัดเจนแหละว่าต้องการให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพ้นสภาพ
อืม
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะร่วมงานกันแล้ว
อ่า
ในแง่ที่ว่าได้มีการยื่น
ครับ
นะฮะให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องการซื้อขายข้าว G2G ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าประเด็นนี้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเลยเพราะว่าการทำสัญญาซื้อขายอะไรกันแบบนี้เนี่ย
ครับ อ่า ครับ
มันไม่มีประเด็นที่จะไปกระทบอธิปไตย
อ่าครับ
ไม่มีประเด็นขัดรัฐธรรมนูญแต่ สังคมไทยมีความคลางแคลงใจในแนวทางความคิดการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้
อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นปมอันหนึ่งเพราะงั้น
อันนี้ก็เป็นอีก ประมาณหนึ่งครับ
อันนี้จะเป็นพลังเสริม
อืม
ถ้าจะล้มรัฐบาลนะฮะ
ครับ
จะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องการใช้กำลังอาวุธยึดอำนาจนะฮะ
อ่า ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านอันนี้ไม่มีพลังมากพอที่จะล้มรัฐบาลได้นะฮะแต่จะมาเสริม
ครับ จะมาเสริมเหมือนกันครับครับ
นะฮะจะมาเสริมเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะฮะปลายเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเสริมกันหลายแรง
อ่าครับ
นะฮะทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งม็อบซึ่งจะมีคนระดับเป็นอย่างเนี้ยอย่างเป็นหมื่นๆขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เราจะดูคือผมเองเนี่ยผมใช้คำนี้ผมจะดูลีลาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ว่าจะรับ
อ่า อ่า
พิจารณาคดี
ครับ
G2G หรือเปล่า
ครับครับ
ถ้าบอกว่ารับเนี่ยนะฮะอันนี้แหละเป็นเรื่องแหละ
อืมครับ
นะฮะแล้วคนเสื้อแดงก็คงต้องประชุมกันด้วยสติ
อ่า ครับ
ว่าจะขยับอย่างไรนะฮะ
เวลาหมดแล้วอาจารย์ฮะ
ครับ
<laughs> ขอโทษทีก็คงต้องดูกันต่อแต่ว่าที่แน่ๆก็คือรัฐบาลนี้จะต้องเจอมรสุมทางการเมืองเยอะขึ้นนะฮะนับจากนี้อาจารย์ครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์วรพลพรหมิกบุตรผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ